สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดีพบกับ LT Vision การค้าลาวไทยจีนเริ่มฟื้นตัวผลไม้ไทยทะลักยอกส่งออกผ่านสะพานแม่น้ำโขงพุ่งฉลุย ครับมีรายงานข่าวนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์การค้าชายแดนผ่านอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ซบเซาหนักจากวิกฤตโควิดครับเมื่อช่วงต้นปี 2563 เป็นต้นมาสินค้าส่งออกส่วนใหญ่นะครับยังเป็นประเภทผลไม้สดเครื่องอุปโภคน้ำมันเชื้อเพลิงวัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะผลไม้ที่มีมูลค่าส่งออกเพิ่มมากกว่าเดิมหลายเท่าครับ นายพีรการบูรณาการนายด่านศุลกากรเชียงของครับได้เปิดเผยว่าปัจจุบันครับสะพานมิตรภาพไทยสปป.ลาวข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 4 ถือเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการเปิดพรมแดนเพื่อทำการติดต่อค้าขายกันระหว่างลาวและก็ไทยซึ่งในเขตรับผิดชอบของด่านศุลกากรเชียงของพบว่าสินค้าราว 95-98% มีการนำเข้าและส่งออกผ่านสะพานนี้ส่วนที่เหลือเป็นการค้าผ่านด่านจังหวัดพะเยาซึ่งเชื่อมกับแขวงไซยบุรีครับ ปัจจุบันครับเมื่อเปรียบเทียบกับการค้าชายแดนในปี 63 ถือว่าดีขึ้นเลยนะครับโดยเฉพาะในเดือนเมษายน 2563 ที่มีการเข้มงวดมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 บริเวณด่านพรมแดนทำให้มูลค่าการค้าลดลงฮวบกว่า 80% แต่หลังจากรัฐบาลและจังหวัดเชียงรายได้ผ่อนปลนเพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าและส่งออกสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แม้ว่าปัจจุบันประเทศลาวจะมีมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มงวดครับคือไม่อนุญาตให้รถขนส่งสินค้าจากต่างประเทศเข้าไปในประเทศได้ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนหัวลากบริเวณด่านพรมแดนสปป.ลาวก่อนที่สินค้าไทยส่วนใหญ่จะขนส่งไปตามถนน R3A สปป.ลาวจีนตอนใต้สู่ด่านบ่อเต็นบ่อหานชายแดนสปป.ลาวจีนแต่ผู้ประกอบการก็เริ่มมีการปรับตัวแล้วครับ นอกจากนี้ครับสปป.ลาวยังผ่อนปลนให้รถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงปูนซีเมนต์สามารถขนส่งผ่านอำเภอเชียงของไปส่งต่อยังเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในโครงการคิงโรมันเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วซึ่งตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายได้อีกครับเพราะจุดดังกล่าวครับมีการสร้างระบบโครงการพื้นฐานขนาดใหญ่รองรับสัมปทานในการพัฒนาพื้นที่ยาวถึง 99 ปีครับ สำหรับผู้ประกอบการทั้งไทยและลาวนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมาก็คงจะเริ่มเบาใจกันมากขึ้นนะครับตอนนี้การค้าชายแดนสภามิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายด
กดแชร์กีดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ